สวัสดีครับอยู่กับผมต่อแต้มดัมซิ่งครับเดี๋ยวเรามาดูครับ จันชูลากท่อเกครับ เสือตะกันชนนี่แหละต่ำมากเลยซูเปอร์เกตมองเห็นไหมกระจกฝั่งนั้นน่ะ ให้น้องนนท์ขับออกนะครับเพราะว่า ผมเปื้อนหมดแล้วครับนี่ ผมยกของยกอะไรมาครับเละหมด เสียสละกางเกงเลยตัวหนึ่ง เดี๋ยวมาดูครับ พ่อแก่จะไปยังไง เออ สายพานคอมเอดังครับ จะรอไม่รอครับซูเปอร์เกต ของพี่สงสัยต้องรอโซ่มั้งเนาะ รอโซ่ลาก อ๋อไม่ไม่ โอ้ โอ้ สุดจัดครับ โอ้ โอ้ ยังแรงอ่ะ โคตรแรงเดี๋ยวเดี๋ยวจะชูไปดันตูด โอ้ขนาด สองเพลาแล้วนี่ โอ้ แล้วนั่นแหละไปแล้วไปแล้วว้าจมหน้าโน ล้อหน้าจมแน่นอนเลย ดูล้อหลัง สุดจัดครับ <laughs> เละหมดอ่ะนี่ขนาดสองเพลาแล้วนี่ อู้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 จานเบา ไม่โคยังจมอ่ะ โอ้ โอ้ลื่นลื่นโอ้ดูเละหมด โอ้ลงเขาแล้วนี่ โอ้พ้นไหมนี่ มันจะพ้นยากว่ะ ขนาดซุปเปอร์เกตยังไม่รอดนะครับหกล้อจะเอาอะไรไปรอดเนาะ เอาละครับดันเหล็กเอานะครับดันเหล็กนี่ โอ้ โห โอ้เละรถหมด ไปแล้ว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  โช ลากบอลากหรือดัน น่าจะดันนะครับเพราะเปิดตรงนี้นิดหนึ่งครับนี่ เฮ้ยเลี้ยนะดู โจโจตก <laughs> จะตกไหม เนาะ ได้นะ <laughs> อู้ซุปเปอร์เกตจะตกทุ่งนาแล้วโอ้ โอ้ น้ำโคตรลึกอ่ะ ไปแล้วไปแจ๋ว พี่ลากบ่ดันบ่เออ ได้อยู่ ให้นนท์มาหักดีอ่ะ กลัวแต่ดันดันเนี่ยมันกลัวมันมันจะลื่นมาชนในกองนี่แหละ นนตีวงกันเด้อ ตีวงมาอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าช่องเนี้ยว่ากูว่าอ๋อเขาว่ายังไงก็ลื่นแน่นอนอ่ะ เดี๋ยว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 ให้ชูตั้งลำก่อน ติดบ่ถ้าแกติดบ่ ไม่ติดแล้วเนาะ ไป โน่นหักลงมาเลยนะ รอดไหมเนี่ย เฮ้ย ไอ้นนท์ หักล้อมานี่ เออ เออหักลงมาเลยเบาๆเด้ออย่าลงเลยเด้อหักทีละนิด เออนั่นแหละเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งลำใหม่ก่อน ไปไปดันมาโน่น อู้หา พอพอ โน่นโน่นคืนล้อนิดหนึ่งค่อยคืนล้อทีละนิดเด้อเออนั่นแหละ ไม่งั้นเดี๋ยวแบตมันจะไปไปโดนกองดินมา อย่าเตะๆเด้อเบาๆนั่นแหละ พอพอ <laughs> เออเนี่ยล้ออย่างงี้แหละได้ไปได้อยู่ โอ้ ว้าแย่มากเลยครับนี่เนี่ยจะต้องที่ต้องกลับบ้านนี้พูดลิ้นพันกันแล้วยังไม่ได้ดื่มนะครับที่ต้องกลับบ้านนี้ดูดินครับนี่ ดูหน้าด้วยดูหน้าด้วยไปไปไป เออไป เออเกียร์ได้เกียร์ได้ โน่นสอง เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน โอ้ยับเลยครับ ได้จันชูดันนะครับ เออ เย่ เบาเบาเรียกรถไอ้ไง เฮ้ยเบาเฮ้ยเฮ้ยตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบาไอ้บ้าเอ้ย ไปเลยได้อยู่ เออเออเออ พอพอรอไมโครรอไมโคร เราจันชูมาครับจะตกแล้วนี่อย่าอย่าทำตามรอยเสี่ยบอยเอ้ยอย่าอย่าถอย ไม่ต้องดิ้นหรอกรอรถน้องนนท์ รอแมคโครแมคโครอยู่ตรงนี้เอง จะให้มันปิดปิดทุ่งนาก่อน ไม่ต้องงอแมคโครครับนี่ <laughs> อ๋อ มา ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวปิดปิดตรงนี้คืนนะครับ ปิดแล้วไหมปิดก่อนไหมพี่ ครับตอนนี้เราก็มาล้างขาครับนี่ แล้วจานชูก็ปิดตรงนี้เสร็จก็กลับครับน่าจะได้กลับบ้านกวดนะครับเพราะว่า ไม่ได้แล้วครับตอนนี้แย่แล้วหนู ขนาดเจ้าซุปเปอร์เกตยังไม่รอดนะครับ <laughs> สาอะไรหกล้ออุ้ยดูน้ำไหลแรงมากเลย นี่คันนานะครับที่ผมยืนนี่คือคันนาแล้วนี่
ครับก็เดี๋ยวจะ กลับบ้านครับแยกย้าย ยังไงต่อค่อยว่ากันใหม่ครับเดี๋ยวไปให้ถึงหน้าถนนก่อนครับโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ได้อัปเดตให้พี่น้องได้ชมเรื่อยๆแล้วครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับเดี๋ยวพยายามจะหาคลิปเด็ดๆให้ครับผม ขอบคุณครับ